ภาพเกษตรกรกำลังเร่งถอนผักกาดหัว เพื่อเก็บผลผลิตให้ทันต่อเวลาก่อนจะนำไปแปรรูปเป็นหัวไชโป๊วจำหน่ายให้กับโรงงานแปรรูปหัวผักกาดเป็นผลิตภัณฑ์หัวไชโป๊วตราสามผึ้งเป็นของดีประจำจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นที่ต้องการของลูกค้าผู้บริโภคทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่ติดใจในรสชาติ และความอร่อยของผลิตภัณฑ์หัวไชโป๊วตราสามผึ้งทำให้เกษตรกรชาวจังหวัดสุรินทร์มีรายได้จากการปลูกผักกาดหัวในช่วงหลังฤดูเก็บเกี่ยวข้าว
เวลาที่ปลูกที่ดีที่สุดก็คือกลางพฤศจิกาไปจนถึงต้นเดือนธันวาครับ แล้วก็อายุเก็บเกี่ยวก็ 45 วัน อย่างช้าที่สุด 45 วันครับ แต่ถ้าหัวมันใหญ่ยาว ก็ต้อง ประมาณ 43 วัน 42 วันก็ได้ครับ ต้องดูหัวมันด้วย
ได้ปลูกกันเยอะไหม
ที่บ้านประดูนี่ โดยหลักที่เขาทำมาดั้งเดิมนี่ก็เยอะครับเกือบจะทุกหลังคาที่ฝั่งทางนี้ครับ คนละเล็กคนละน้อยตามสภาพที่มีพื้นที่ปลูกครับเพราะว่าต้องใช้น้ำ
ก็มันทำทุกปีก็มันก็ไม่ยากนะมันก็ทำมาทุกปีแล้ว30 กว่าปีแล้วก็ทำมา
เป็นไงบ้างผลผลิตที่เนี่ย
ผลผลิตก็บาง ปีนี้ไม่ค่อยได้แล้วเพราะฝนมันเยอะเกิน ปีที่แล้วก็ได้เยอะอยู่ปีนี้ ปลูกแล้วฝนมันเหยียบนะมันโดนฝนมันก็เลยไม่สวยหญ้ามันขึ้นมาก่อนเลย
ก็อยู่ได้ค่ะ ถ้าผลผลิตมันได้เยอะ <laughs> แต่ถ้ามันช่วงไหนที่มันเยอะเราก็ติดลบก็มีค่ะ เพราะว่าเราจ้างคนงานเยอะตัดหัววันหนึ่งวันหนึ่งต้องเสร็จ
อืม
ถอนนี่วันหนึ่งถ้าเยอะก็ต้องเสร็จเลยถอนวันหนึ่งตัดหัวก็ต้องตัดให้เสร็จวันหนึ่งเพราะพร้อมลงหลุมทีเดียวเลยค่ะ
อืม
ว่าไว้หลายวันปุ๊บมันจะเหี่ยว เหี่ยวแล้วก็มันจะเสียมันจะฝ่อ ตัดหลุมวันหนึ่งลงหลุมวันหนึ่งให้เสร็จ
แสดงว่าทุกอย่างต้องทำ
จ้ะต้องเสร็จเรียบร้อยจ้ะทันเวลา
ทันเวลา
ซึ่ง เดิมก็มีการสนับสนุนกันมาตลอดตั้งแต่สมัยเมื่อ
ถ้า
หลายสิบปีที่แล้วที่
ดูก็น้ำไม่ต้องหวานก็
ยังทำกันอยู่ที่กาบเชิงก็ในช่วงมีการส่งเสริมแรกๆนั้น
ใส่ล้าง
ก็จะมีการแจกเมล็ดพันธุ์ให้กับเกษตรกร
แค่น้ำเกลือนะครับ ออก ก็แค่น้ำเกลือยอม
นะฮะ แล้วก็
ครับ มันจะกิโลแค่น้ำธรรมดามันติดช้า
นำปุ๋ย ไปให้และก็นำเกลือไปให้เพื่อใช้ในการหมัก เค็มหัวผักกาดต้องหมักเค็มตากแห้งได้เสียก่อนแล้วจึงนำมาส่งโรงงาน
เจ้าหนึ่งเขาเอาไปแล้วนะสวยอะไร
ก็ปรากฏว่ามี
จะดูว่าสวยไม่คิดว่าแต่ตอนฝนตกตอนไม่ชื้น
เกษตรกรนิยมปลูกกันจำนวนมากเพราะว่า เป็นการ
พอไป
ปลูก
ประมูลที่อะไร
ที่หลังจากว่างเว้นจากการทำนาแล้ว
ไม่ต้องรดน้ำอย่างนี้ เราไปวันแต่เรื่องน้ำ
เป็นอาชีพเสริมจากการทำนาก็
ไม่ได้เลยครับ
นับว่าได้
จังหวัดนะเป็นจังหวัดต้องรู้
สร้างรายได้
ทำเป็น
งดงามให้กับ เกษตรกรพอสมควรดังจะเห็น
จากหัวผักกาดมาเป็นหัวไชเท้าหรือหัวไชโป๊วที่ดีที่สุดของเมืองสุรินทร์อันเป็นที่มาหนึ่งในคำขวัญประจำจังหวัดสุรินทร์นั้นมีที่มาที่ไปที่เป็นตำนานจากการเล่าขานของนายธนกิจเจรวัฒนากรทำให้ทราบว่าแรกทีเดียวนายเสียง้วนผู้เป็นพ่อได้นำหัวผักกาดจากเมืองจีนมาปลูกเพื่อประกอบอาหารสดเมื่อมีจำนวนมากที่เหลือได้แปรรูปเป็นหัวผักกาดเค็มและดัดแปลงเป็นหัวผักกาดหวานเก็บไว้บริโภคในครอบครัวได้นานและเมื่อเหลือจากการบริโภคจึงนำออกแจกจ่ายเพื่อนบ้านและบางส่วนนำออกจำหน่ายก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
ถ้าใครผ่านมาที่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็ ไม่ได้ซื้อไปถือว่ามาไม่ถึงสุรินทร์ และในทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นของฝากที่ได้รับความ นิยม ไปเกือบทั่วโลก คนต่างประเทศรู้จักจังหวัดสุรินทร์ในนามของผักกาด มากไม่น้อยควบคู่กับงานแสดงของช้างหรือข้าวหอมมะลิผ้าไหมของจังหวัดสุรินทร์
หัวผักกาดหรือคนไทยรู้จักกันว่าหัวไชเท้าหัวมีสีขาวสะอาดลงหัวในดินมีความยาวคืบกว่าเมื่อเอาไปตากแห้งจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลและขนาดหดตัวเพราะความร้อนจนเหลือเป็นท่อนแบนๆสีน้ำตาลจากนั้นก็จะเอาไปปรุงรสเป็นหัวผักกาดเค็มก็ได้สามารถเก็บไว้ได้นานเมื่อหัวผักกาดที่คนจีนนำติดตัวจากเมืองจีนมาปลูกในเมืองไทยนั้นแรกๆก็ใช้ปรุงเฉพาะที่เป็นอาหารจีนเมื่อคนไทยรู้จักหัวผักกาดชนิดนี้ดีขึ้นจึงดัดแปลงมาทำอาหารไทยบ้างอย่างเช่นเอาไปแกงจืดแกงส้มเป็นต้น ส่วนที่เอาไปปรุงรสเป็นหัวผักกาดหวานเค็มนั้นนายเสียงวนแซ่เจงเจ้าของตำรับเห็นความนิยมบริโภคผักกาดหวานมากขึ้นจึงได้ตัดสินใจเปิดโรงงานหัวผักกาดหวานขึ้นจำหน่ายโดยรับซื้อหัวผักกาดจากเกษตรกรในอำเภอกาบเชิงและอำเภอเมืองพร้อมกันนั้นได้ปรุงคุณภาพของหัวผักกาดหวานให้มีเนื้อนุ่มและรสชาติถูกปากผู้บริโภคมากขึ้นต่อมาโรงงานหัวผักกาดหวานได้ย้ายจากอำเภอกาบเชิงไปตั้งณที่ตั้งปัจจุบันเลขที่ 100 หมู่ที่ 13 ตำบลเฉนียง ถนนสุรินทร์ปราสาท อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ และนับได้ว่าหัวผักกาดหวานตราสามผึ้งได้รับความนิยมจากผู้บริโภคทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศมาจบจนปัจจุบันกว่า 50 ปีแล้ว และได้รับการสนับสนุนจากจังหวัดสุรินทร์พร้อมที่จะสนับสนุนให้เกษตรกรขยายพื้นที่การปลูกให้มากขึ้นให้เพียงพอต่อความต้องการของตลาดที่ยังคงต้องการอยู่สูง ประนนไม้หอมทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์รายงาน